ที่ไหน
ผมอยู่ตรงนี้นะครับ ในเมืองนี่ครับ มันบ่ค่อยมีขาย
<laughs> เออ
ว่าอะไรคือว่าคือนะ
เออแม่นอยู่
ไม่เชื่อ
ไม่เชื่อเหรอเธอทำไมถึงไม่เชื่อ
เชื่อตัวมันอยู่ใกล้ๆกันหนึ่ง
เหรอเอาแล้วไปเอามาจากไหนนี่
มันจ้า
มันจาน
พูดแล้วเนาะผมอยู่ในเมืองทางไหนมันสิมีเนาะ
จ้า <laughs>
เอามันไปแย่มากเลย
เอาอันนี้คือแนะนำหน่อยนี่คืออะไร
เออ อันนี้ไข่มดแดงจ้า
ไข่มดแดง
จ้า
เป็น Ant egg ภาษาอังกฤษเนาะ
<laughs>
ไข่มดแดง
ค่ะ
ขายถุงละ50 บาท
จ้า
เขากินสดเลยป่ะครับคุณจังได
กินสดก็ได้ค่ะก้อยยำ
ได้หมด
ได้หมดค่ะ
อ๋อหายากแล้วครับเดี๋ยวนี้
แกงอ้อมได้หมด
จ้าแกงอ่อมค่ะหายากแกงใส่ผักหวาน
หายากแล้วเนาะ ผักหวานแน่แล้วอีหยังอีกแน่แซ่บ
ผักหวานแล้วก็ใส่หยังทำไม <laughs> แล้วแต่เฮาสิใส่ไหมจ้า
หวานไข่มดแดง นี่อันนี้ใส่กันน้ำก็ได้
ใส่ แกงหน่อไม้ก็ได้ใส่ผักหวาน
อันนี้ดอกแคใช่ไหม
ไม่ใช่
อันนี้ดอกอะไร
ดอกสลิด
ดอกขจร
อันเดียวกันขจรกับสลิดอัน
ดอกขจร
ดอกสลิดบ้านเฮาเอิ้นดอกสลิด
เดียวกัน ดอกคิก
ดอกคิด เอามีอย่างแนะนำอีกแน่
ไข่มดแดงจ้าไข่มดแดง
อันใดแปลกๆอันนี้อีหยังนี่อันนี้อีหยังนี่
อันนี้ขี้เหล็ก
อันนี้แกงขี้เหล็กทำเป็นแกงขี้เหล็ก
แกงขี้เหล็กเคยกินไหม
<laughs>
เคยกินไหมแกงขี้เหล็ก
เคยอยู่แต่เคยเห็นไปซื้อแต่สำเร็จรูปแล้วนะไม่เคยทำกินเอง
ใช่ นั่นแหละเขาแกงขาย
ไหนแล้วผักบุ้งนี่ขายกำเท่าไหร่นี่
10 บาท
10 บาทเอง
10 บาทเอง
โอ้ดีเนาะ อยู่เมืองไทยเฮาอีหยังกระถึกเนาะ
ถือหมด
นี่
โอเคขอบคุณนะครับ
<laughs>